สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับคลิปดีๆมีสาระจากช่องติวฟรีกับพี่เดียอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะ กลับมาเจอกันในแบบฝึกหัดทักษะภาษาป .5 หน้าที่ 43 นั่นเองนะคะ ในหน้าที่ 43 ค่ะจะมี 2 ข้อด้วยกันนะคะ ก็คือข้อ 2 แล้วก็ข้อ 3 ก่อนอื่นเลยเราจะไปทำข้อ 2 นะคะ ข้อ 2 บอกว่าให้ทำเครื่องหมายติ๊กถูกหน้าข้อความที่เกี่ยวกับจุดมุ่งหมายของการอ่านข่าวสารของทางราชการนะคะจุดมุ่งหมายของการอ่านข่าวสารของทางราชการ อยากให้ทุกคนดูคำว่าข่าวสาร ของทางราชการนะคะ ว่าเราจะอ่านไปเพื่ออะไรใช่ไหม แล้วก็ทำเครื่องหมายกากบาทหน้าข้อความที่ไม่เกี่ยวข้องนะคะ โอเคมาดูกัน ข่าวสารของทางราชการเราอ่านไปเพื่อรับทราบถูกหรือผิด ถูกนะคะ ถูกเราจะได้ทราบว่าราชการส่วนนั้นเขามีข่าวสารอะไรออกมาหรือเปล่า มีประกาศประชาสัมพันธ์อะไรไหม ที่จะแจ้งให้เราทราบอย่างเช่นวันหยุดวันเปิดทำการอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อมาข้อที่ 2 อ่านเพื่อนำไปปฏิบัติ แน่นอนว่าพอเรารับทราบแล้วเราก็ต้องปฏิบัติด้วย ไม่ใช่ว่าเขาประกาศหยุดปุ๊บ เรารู้แล้วว่าเขาหยุดแต่เรายังมาอยู่ เรายังไปที่บริเวณที่ทำงานของเขาอยู่ อันนี้ก็ไม่ได้นำไปปฏิบัตินะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องอ่านเพื่อนำไปปฏิบัติด้วยนะคะ อันที่ 3อ่านเพื่อความบันเทิง อ่านเพื่อความบันเทิงใช่หรือไม่ ถ้ามันเป็นข่าวสารของทางราชการถามว่าเราจะอ่านเพื่อความบันเทิงได้ไหมก็ได้ แต่ส่วนมากจะเรียกว่าไม่ได้ดีกว่านะคะ เราไม่ได้อ่านข่าวสารแบบนี้เพื่อความบันเทิง ถ้าเราจะอ่านเพื่อความบันเทิงเราจะไปอ่านอะไร นิทาน หนังสือ การ์ตูน หนังสือ วงการบันเทิง หนังสือนวนิยาย อะไรก็ว่าไปใช่ไหมคะ ที่มันแบบเกี่ยวกับความบันเทิง แต่ว่าอันนี้เป็นข่าวสาร เพราะฉะนั้นไม่ได้เกี่ยวกับความบันเทิงสักเท่าไหร่ จะเกี่ยวกับข้อที่ 4 นะคะ ก็คือการอ่านเพื่อความรู้นั่นเองนะคะ อันนี้ถูกปึ๊บ ต่อมาในเมื่อไม่ได้อ่านเพื่อความบันเทิง เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้อ่านเพื่อความสนุกสนานเช่นเดียวกันนะคะ โอเค ข้อที่ 2 ก็มีเท่านี้ค่ะ ต่อมาข้อที่ 3 ข้อที่ 3 บอกว่าดูภาพต่อไปนี้แล้วแต่งประโยคหรือข้อความที่มีคำอุทานที่เหมาะสมนะคะ ดูภาพอย่างเช่นตัวอย่างนี้นะคะ เขากำลังยกอะไรอยู่สีหน้าดูไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เขาก็เลยแต่งประโยคว่าโอ๊ย หนักจังเลยใช่ไหมคะ เขาบอกว่าให้มีคำอุทานด้วย คำอุทานน่าจะได้เรียนกันแล้วใช่ไหมคะ อุทานเนี่ยจะบอกอาการได้หลายอาการเลย ดีใจเสียใจเศร้า ประหลาดใจตกใจ ยังไงก็ได้ สงสัยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ได้หมดเลยนะ โอเคมา เราจะมาช่วยกันแต่ง อันนี้เขาสีหน้าเป็นไงคะ ดูดีใจใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็ลองนึกเลยว่าคำอุทานที่มันดีใจเนี่ยมันจะประมาณว่าอะไร นี่ลักษณะก็รู้เลยว่าเขาน่าจะแข่งอะไรมาชนะแน่นอนเขามีเหรียญอยู่ตรงคอเขาด้วยนะคะ อ่ะ ดีใจแน่นอนชัยโยค่ะ ชัยโย ชัยโย แล้วก็ใส่เครื่องหมายตกใจนะคะอัศเจรีนะคะชัยโย แล้วประโยคข้างหลังเป็นเธอทำได้แล้วละกันนะคะ นี่เธอทำได้แล้ว ชิโย เธอทำได้แล้ว นั่นเองนะคะ อ่ะ โอเค ต่อมาค่ะ มันก็จะยาวมาถึงหน้า 44 อ่ะ หน้า 44 เขาดูเป็นไง มีความสุขดีใจ อันนี้เอาอาจจะสมมุติเป็นการแข่งขันหรือว่าการสอบอะไรสักอย่างใช่ไหมคะ อ่ะ ดีใจก็จะเป็นเย่ใช่ไหม เย่ใส่เครื่องหมายตกใจด้วย ปึ๊บ เย่ ฉันสอบผ่านแล้ว นี่อาจจะเป็นการประกาศผลสอบเนาะ ฉันสอบผ่านแล้ว ปึ๊บ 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 นี่ เย้ ฉันสอบผ่านแล้ว ต่อมารูปที่3นะคะ รูปที่3หน้าตาเป็นไง หน้าตาดูตกใจใช่ไหมคะ หน้าตาดูตกใจเป็นยังไง เราก็ต้องตกใจตามค่ะ <gasps> ช่วยด้วย อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราเป็นคนเห็นเหตุการณ์แล้วก็จะบอกว่า ช่วยด้วย โอ้ มีคน ลื่นล้มนะคะ มีคนลื่นล้ม หรือว่าอาจจะเป็น โอ๊ะ อ่ะ โอ๊ะ โอ๊ะ ตรงนี้ลื่นจัง ตรงนี้ลื่นจัง แบบนี้นะคะ หมายถึงพื้นลื่นนั่นเองนะคะ ปึ๊บ แบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยนะคะ ต่อมาเป็นรูปคนหาอาหารนะคะ แต่ว่าหน้าตาดูเป็นไง เศร้าใช่ไหม ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเป็นประโยคที่มันเศร้าๆหน่อย อย่างเช่น อันนี้นะคะ เฮ้อ อ่ะ เฮ้อ แล้วก็ใส่เครื่องหมายด้วย เฮ้อ ไม่มีอะไรให้กินเลย เหมือนหาอาหารอยู่ใช่ไหม ไม่มีอะไรให้กินเลย แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ โอเคนะคะ ครบทั้ง 4 ภาพแล้ว สำหรับวันนี้หน้า 43 ในหน้านี้ใช่ไหมคะ แล้วก็หน้า 44 นะคะ ทวนปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้กลับมาเจอกันใหม่ในหน้าที่ 45 สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย